รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการเดินทางโดย กิมจูโคเรียรอยัลควีซีน โอชายะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ไฟไฟพาทุกท่านมาอยู่ที่ใจกลางของแหล่งช็อปวัยมันของวัยรุ่นนะคะ ที่สยามสแควร์ค่ะ เราอยู่ที่อาคารสยามสแควร์วันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอาหารด้านนี้เลยบูเดนสเกนะคะ by กิมจูค่ะ ซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่าใครหลายคนที่ติดตามรายการของเรามาตลอดจะรู้ดีว่าที่นี่เขาร่วมแคมเปญกับการบินลัดฟ้าสู่เกาหลีด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่เอ๋จะพาไปไหน พาชมอะไรและกติกาจะเป็นยังไงเกี่ยวกับการร่วมสนุกในครั้งนี้ ไปกันที่ไหน ต้องติดตามกันเลยค่ะ
รายการคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่การท่องเที่ยวแนวใหม่ ที่จะพาไปพบกับอาหารการกินในต่างประเทศ รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจในปัจจุบันค่ะ และตอนนี้พี่เอพิธีกรของเราก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆกันแล้วล่ะค่ะ ว่าแล้วก็ตามไปชมพี่เอกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานใหญ่ที่สุดในกรุงเทพครับหรือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ และที่อยู่ข้างผมนะครับ นี่คือผู้บริหารที่จะพาผมบินไปยังกรุงโซลประเทศเกาหลีครับ คุณมิสเตอร์ชอยครับ สวัสดีครับคุณชอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมคุณชอยเป็นคนเกาหลีนะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นคนคนเกาหลีที่รู้จักจิตใจคนไทยมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตเอ่อ um, any question for you?
Uh, T-Way, what what this name, what does it mean?
What it means?
Yeah, means of T-Way.
T-Way means the traveling together on today and tomorrow. It's the all the character have got starting with the T.
Ah, quite nice.
So that's why we just make a name as a T-Way Air.
Uh, T W A. Uh, what uh, the owner of the country? What country?
Uh, we are T-Way is the first low-cost carrier from Korea, Gauri.
อ๋อ มาจากเกาหลีเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็น low cost airline ซึ่งจริงๆ แล้วตอนนี้ผมว่าคนไทยรู้จักสายการบิน T-Way ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับว่าเป็นสายการบินที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยให้ความสนใจมากทีเดียวนะครับ uh, how how many type of the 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 plane in the the T-Way network?
We are operating the Boeing seven three seven eight hundred, which is one of the most selling aircraft in the world.
Right. How many years the T-Way open in the Thailand?
Oh. T-Way Air have been starting their business, uh, about ten years ago, but we are starting operation to Thailand, Bangkok,
Yes.
uh, about three years ago. We have been operating about one thousand aircraft, one
Oh, really?
thousand times to Bangkok.
โอ้มาแค่ สาม ปีก็ท่านผู้ชมครับ มีมีมากกว่า หนึ่งพัน เที่ยวบินแล้วนะครับ และที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนะครับ เนี่ยคือสายการบิน T-Way นะฮะซึ่งเรากำลังเช็คอิน this is check in time.
Yes.
ค่อนข้างเยอะมาก ๆ นะครับ และสายการบิน T-Way เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คนไทยที่เดินทางไปประเทศเกาหลีนะครับ ให้ความสนใจกับสายการบิน T-Way ค่อนข้างมาก ๆ เลยนะครับ And uh, if uh, uh, how, how many flight from the Bangkok to the Korea?
Uh, it depends on the season. We usually operating the flight as a daily flight.
Daily flight.
If there any passenger demands much more than one flight, we operate the extra flight.
Yes. Ah.
Last year we operate the uh, daily two flight. Also sometimes we operate to the Don Mueang Airport too.
Ah, uh-huh. Only the to the airport in the Incheon.
Yes.
Only in the Incheon.
Yes.
Yes, right. And uh, how many country that the T-Way to traveling?
Now we are operating the regular flight for countries, say, uh, China,
สี่ประเทศนะครับ
Japan, and then Taiwan,
ญี่ปุ่นครับ ไต้หวันไทเปครับ
uh, and then
โซล Don't forget.
<laughs> no, Japan, China,
<laughs> Japan, uh, China, China.
Taiwan, Taiwan, Thailand, four countries, and then we are operating the many of the charter flight to, to another
อ๋อ
another country.
You have the charter flight?
Yes.
อ๋อสี่ประเทศที่ให้ไปบริการครับ มีญี่ปุ่น ไต้หวัน จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ แล้วก็ประเทศไทยที่นี่นะครับ เป็นประเทศที่ สี่ นะครับ ไม่นับกรุงโซลนะที่บินไป Thank you very much Mister Choi.
Welcome. Thank you.
เอ่อเดี๋ยวผมนะครับ
Okay. Thank you. Bye.
ผมจะได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ชอยครับ พาบุกเข้าไปในเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ บินนะฮะ ตั๋วก็ธรรมดาเนี่ยนะครับ เหมือนเหมือนกับทั่วสายการบินทั่วๆไป แต่ข้างในเครื่องฮะ ข้างในเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไง ผมบอกนะฮะ ผมบินมาแล้ว สวยแล้วก็กำลังดีด้วยนะครับ Thank you very much again.
โอเค
Thank you very much.
ขอบคุณมากครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันในข้างในครับ
และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บูเดสเกแล้วนะคะพี่เอ๋ล่ะคะถึงสุวรรณภูมิแล้ว ได้ร่วมพูดคุยกับท่านผู้บริหารของสายการบินทีเวแล้วเป็นยังไงบ้างคะแหมน่าสนุกมากๆเลยทริปนี้นะคะ จะเป็นยังไงต้องติดตามกันค่ะ ตอนนี้ฝ้ายขออนุญาตเข้าไปจองโต๊ะก่อนนะคะเพราะลูกค้าแน่นมากๆเลยร้านนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย T-Way Billion Coffee and Ice Cream เอ เจ Digital ที วี
คุณผู้ชมคะสำหรับร้านบูเดสเกแห่งนี้นะคะ เป็นการกำเนิดอาหารเกาหลีสไตล์ใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นสไตล์ที่เกิดขึ้นในช่วงการเอ่อทำสงครามของเกาหลีนะคะ เป็นการใช้ช่วยเหลือตัวเองทั้งหมดกับการรับประทานอาหารในครั้งนี้ก็จะมีเส้นเป็นหลัก แล้วก็มีผักผลไม้รวมไปถึงเครื่องปรุงรสนานาเลยนะคะสำหรับร้านนี้เขาก็เป็นการจำลองการรับประทานในสมัยนั้นให้ได้ชมกันค่ะ เป็นยังไงนะคะนี่แค่เริ่มต้นนะคะ กับแค่บรรยากาศการรับประทานรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไฟเชื่อว่าพี่เอ๋ได้เตรียมตัวขึ้นเครื่องไปเกาหลีแล้วใช่ไหมไปดูพี่เอ๋กันดีกว่าค่ะว่าทำอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้ขอตักอาหารเราก่อนค่ะ
สำหรับการเดินทางไปเกาหลีใต้ในครั้งนี้นะคะ พี่เอได้ใช้บริการของสายการบินน้องใหม่สัญชาติเกาหลีแท้ๆ นั่นก็คือสายการบินทีเวนั่นเองค่ะ ตอนนี้พี่เอก็เดินทางมาถึงสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะเวลาในการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิสู่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ จะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่กรุงโซลนะครับ เรียบร้อย ก็คงจะ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับกว่าจะถึงที่พัก ก็น่าจะ เป็นอะไรที่ เริ่มต้น อีกหนึ่งวันใน ประเทศเกาหลีใต้ครับ โปรแกรมเราแน่นเอียด แล้วก็คงจะ ได้พา ท่านผู้ชมไป ดูความแปลกใหม่โดยเฉพาะยิ่งงาน Seoul Food สองพันสิบสี่ ครั้งนี้ครับ ตอนนี้เราไปที่ Shuttle Train นะครับ Shuttle Train จะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที นะครับจากสถานี ช็อปสนามบิน ตอนนี้เราก็มาเข้าแถว เป็นระเบียบ เคารพธงชาติไม่ใช่ <laughs> เรากำลังเข้าไปที่ Immigration ครับ ปกติแล้วแถวก็จะยาวอย่างเงี้ยนะครับยิ่งเป็นหน้าท่องเที่ยวก็จะยาวมากกว่านี้เยอะ ผมออกมาจาก airport แล้วครับตอนนี้ อ่า Immigration เรียบร้อย กำลังนัดพี่วิเชียรอยู่ที่ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเดี๋ยวนะครับขอดูรถนิดนึงอ่าอยู่นู่นครับ เจอคุณวิเชียรแล้วครับ แกรถมารับผม เดี๋ยวดูครับว่าเราจะต้องไปไหนกันเป็นที่แรก ก็มีหลายกลุ่มนะครับ มีหลายกลุ่มทีเดียวสวัสดีครับวิเชียร
อ้าวพี่เอ๋พี่ชายเป็น
โอ้นี่ครับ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  เป้าหมายของเราครับ <laughs> คนที่จะพาเราไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยววันนี้
อ่าโอ้โหเป็นไงเดินทางเดินทางเหนื่อยไหม
โอเคครับแต่ตอนนี้อยากขึ้นไปนั่งแล้ว โอเค
โอ้โหกลิ่นหอมยั่วใจมาก ๆ เลยนะคะพี่เอ๋ใช้เวลาถึง หก ชั่วโมงนะคะ ในการเดินทางไปสู่ความสนุกในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าพี่เอ๋จะพาไปไหนต่อต้องติดตามค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตไปเตรียมหม้อการรับประทานบูเดชิเกก่อนนะคะ
สนับสนุนการเดินทางโดย ยูนิฟ เอ เจ Digital ที วี คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ร้านบูเดชิเก by คิมจูที่ไฟฟ้าได้แนะนำตั้งอยู่ที่ใด ส่งคำตอบมาที่แฟนเพจคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้โชคดี สาม ท่านรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะ
และแล้วช่วงที่ สาม ของรายการก็มาถึงนะคะ ตอนนี้พี่เอ๋กับท่านวิเชียรนะคะ บอกว่าทริปนี้นะคะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความเป็นกันเองมากๆค่ะ เหมือนที่ฝ้ายนั่งอยู่ที่ร้านนี้เลย เตรียมที่จะไปริมรสชาติของอาหารท้องถิ่นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ตามพี่เอ๋ไปก่อนค่ะ
วันนี้คาเฟ่เจอร์นี่มายังกรุงโซลครับประเทศเกาหลีครับ และในงานนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นงานแสดง ผลิตภัณฑ์อาหารของกรุงโซลครับในใต้ชื่อของ International Food Industrial Exhibition สองพันสิบสี่ ครับ
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในงานนะคะ เรามาทำความรู้จักกับงานนี้กันก่อนค่ะ Seoul Food เป็นงานแสดงอุตสาหกรรมอาหารที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สาม ในเอเชีย จัดขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพื่อให้บริษัทผู้ค้าได้นำสินค้ามาจัดแสดงเพื่อขยายคู่ค้าทางธุรกิจนั่นเองค่ะ
งานนี้ก็งานใหญ่ไม่แพ้กับ Foodex Japan ทีเดียวนะครับ ว่างานนี้จัดกันที่ Kintec ครับเหมือนเดิมนะครับ โดยมีโคตราครับ เป็นผู้ให้การสนับสนุนจัดงานครั้งนี้เป็นต้นผมนัดกับ คุณวิเชียรไว้ที่นี่ครับ ก็เอาเป็นว่าผมขออนุญาต move เข้าไปข้างในก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องไป register ผู้สื่อข่าวก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปใน hall ทั้ง ห้า ได้นะครับ รับรองครับวันนี้สนุกแน่ครับ ถามความรู้นิดนึงครับ
ครับผม
Seoul Food เนี่ยจัดบ่อยไหมพี่เชียร
ก็ปีละครั้ง
ปีหนึ่งครั้ง
จะมี Seoul Food Fair แล้วก็มีอีกงานหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ Seoul Food เนี่ยที่อยากชวนมาหรือว่าอยากอยากพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยทราบว่าปีนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่พิเศษด้วย
ครับ นั่นสิ นั่นสิ
นะครับ แล้วก็ถ้าพี่เอเห็นเห็นไหมฮะมี Green Market
อ่า เออ คืออะไรครับ
เป็นคอนเซปต์ใหม่เรื่องของการทำตลาดแบบสีเขียว
อ๋อ
ลดโลกร้อนเป็น
อ๋อ ครับครับ
ห่วงใยโลก
โอ้ดีจังเลย
งานปีนี้สนุกแน่นอนแล้วก็ดูดีแน่นอน
ถ้าว่าอย่าเสียเวลาครับต้องให้พี่เชียรพาผมเนี่ยเข้าไปตะลุยโซลหน่อยครับ
ครับ
ที่แท้นะคะพี่เอกกับคุณวิเชียรพาไปงาน Seoul Food นะคะ ที่ประเทศเกาหลีนี่เองค่ะแหมงานนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนกับเมนูที่อยู่ตรงหน้านี้นี่นะคะ กับร้านบูเดชิเกของเรานะคะ ร้านนี้นะคะเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง การเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ที่คุณสามารถเลือกสรรมาแล้วก็เตรียมพร้อมจะรับประทานกับเมนูตรงหน้านี้ แต่จุดเด่นมันอยู่ที่ว่ากินอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาจะเป็นกระทะแบบนี้แห้งๆแบบนี้นะคะ แต่รอนี่ค่ะเชิญเลยค่ะ นี่เลยน้ำซุปพิเศษนะคะ เมื่อใส่น้ำซุปสูตรพิเศษแล้วนะคะ ก็เป็นชาบูเกาหลีนะคะ สูตรพิเศษสไตล์นี้เลยบูเดชเกค่ะ ไม่ต้องหั่นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องเขย่าอย่างนี้นะคะ รอให้มันร้อนก่อนค่ะแค่นั้นเอง
สำหรับร้านบูเดชิเก by คิมจูร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของบูเดชิเกค่ะ เมนูบูเดชิเกนี้นะคะ เป็นอาหารที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ ระหว่างทหารอเมริกันกับชาวเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งทางร้านเขาก็ได้นำสูตรมาจากต้นตำรับของประเทศเกาหลีใต้เลยล่ะค่ะ รับรองว่ารสชาติอร่อยเหมือนต้นตำรับแท้ๆแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากมาริมรสชาติของอาหารสไตล์เกาหลีแบบนี้นะคะ ที่ร้านบูเดชิเกนะคะ คุณผู้ชมก็มาได้ค่ะ ที่อาคารสยามสแควร์วันนะคะ ที่ชั้น ห้า ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเริ่มสนุกกับการถ่ายภาพบรรยากาศภาพสามมิติ แล้วก็มากินบุฟเฟ่ต์กันตรงนี้นะคะ มาหลาย ๆ ท่านยิ่งดีค่ะ เพราะว่ายิ่งทานเยอะยิ่งสนุกค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคราวหน้าพี่เอ๋ยังอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ จะไปที่ไหนต้องติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ น้ำซุปสุดยอดมากเลยค่ะ